Xin chào các bạn สวัสดีครับทุกคน เฮ้ยนินจาสวัสดีสวัสดีครับขอพรหน่อยทำไมอ่ะพรไปทำอะไรอ่ะ สวัสดีครับเช้าแล้วหล่อเวอร์จริงเหรอ ดูแล้วก็ฟอกเกาะกันกี่โมงอ่ะ ผมไม่ได้ดูเลยเลยไม่ได้ตามเลยโอ้โหห้าร้อยคนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน โย่คุณดู สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่ดูนะต้องไปดูกันแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ดูนะต้องไปดูกันแล้วนะครับ Hello from Myanmar. Hello Xin chào. Uh my song, wait, no no my movie in uh, twenty-seven December will be in Vietnam, so Vietnamese fan, don't forget to see my movie, okay? 大家好 uh, next year New York, meet you in New York. Indonesia for sure. Our movie will will go to Indonesia too. ไปดูมาแล้วนะคะขอบคุณครับ A thousand year older. <laughs> Thanks. ทุกคนครับ ทานอาหารหรือยังครับ รักผู้ดูมากี่โมงคะน่าสิไม่แน่ใจเลยฟิลิปปินส์ยังอยู่เขาใหญ่อยู่เลยอะจริงๆมีรูปอีกเยอะเลยยังไม่ได้ลงเลยนะครับ เพิ่งสอบเสร็จติดตามก็ขอบคุณครับ ไปดูมาแล้วรอบแรกวันแรกเลยรักเลยอย่างเงี้ยทำไมไม่เตือนฉันเพิ่งเข้ามาเอง Don't serious, don't take it serious ผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน อยู่กับผมแล้วมันยังไงครับ <clears throat> What's your intentions, baby? Do I drive you crazy? Have you been honest lately? Do you mind me saying I don't know how I feel? Is this love even real? I don't know. No, I don't wanna be alone. คนเลยหล่อจัง คนไทยเชื้อสายจีนครับ Sing what song you want me to sing? Please say hello to Latin fan. Hello. Hello. <clears throat> Paano naman ako nahuglog na sa'yo? Binitawan mo talaga ako. เต้นให้ดูหน่อย เต้นอะไรอ่ะ อยากดูอะไรครับโพชีต้าอู she know อ๋อ you you should know you really are similar to.
More กวนชอน from nineteen days Moon Hawa please check it out. Okay. Sing what? What you want me to sing? What you want me to sing? โอ้โหสองพันคนอะเต่างอยอยากดูซิกแพคค่ะ โอ้ no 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 ไป search เอาในใน X นะครับในนี้โชว์ไม่ได้นะ มันจะหาว่าทะลึ่งครับ Like นานหรือยังครับ ไลฟ์สักพักหนึ่งแล้ว Can you say hello to Soda? Yes, we will come to Japan. Sure. Sure. Yo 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 ครับ yo น่ารักเกิน <laughs> พี่ออฟโรดไปไหนเหรอคะอ่าไม่บอกครับ เรื่องส่วนตัวของออฟโรดไม่บอกหรอกเอออูจี说会说口上，如今人茫茫。伤心未见，消失许多无双，属于无相思悲欢几少了，明月依旧何来相望。I wanna sing some. I want you sing some song Body Slam on your stage. Oh, xin chào các bạn. Okay. โอ้คุณจะบอกว่าแฟนแฟนต่างประเทศนี่เยอะนะเนี่ยถ้าผมไลฟ์เนี่ย คนไทยเนี่ยน้อยเหรอละลายให้ฟังเลยค่ะ เสียงดังอะไรผมเกรงใจคนข้างนอก เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจร้อนร้อนยังไงฉันละลายลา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 วันนี้กดบัตรแล้วเกรงใจคนข้างนอกเท่ากับคนไทยอยู่ค่ะ เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนก็จนในหัวใจรุกแล้วฉันเลยลุกเป็นไฟโอ้มันต้องอยู่บนเวทีทีนี้มันร้องยากนะ แต่ร้อนเท่าไรไม่ก็กับพ่อไม่ตัวและใจจะถูกฉันแผดเผาอู้ I'm gonna listen to your music. Thank you so much. ผมจะบอกว่าอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจมาหักผู้เจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร โทษตัวเอง วันนี้มีความสุขหรือยัง เต้าหูไม่เต้าหู้ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวอะไรกับเต้าหู้เลยนะทุกคน ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเต้าหู้เลยแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้คนกำลังจะเดินเข้ามาในห้องผม คุณเต๋อชนวิทย์คุณอยากเข้ามาไหมครับ เห็นปะล่ะ
คุณทำอะไร
ไลฟ์สดครับ
คุณหายไปนานมากนะ
เฮ้ยผมเพิ่งเพิ่งมาเอง
เสียงพี่
คุณต้าห์อู๋พิทยา
เสียงพี่ทะลุไปห้องนู้นเลยเพราะมาก
จริง จริงเหรอเหมือนไอ้นี่ปะเหมือนตอนเราแต่หนาวนะห้องเนี้ย
ใช่ห้องนี้หนาว
เย็นมันเสื้อคุณแขนอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหงาด้วย
มีปัญหา
อ่ะ
พี่ อะไรเนี่ย
เนี่ยเอาเสื้อมาเอาแขนเสื้อมาให้
แขนเสื้อที่ตัดไปเหรอ
ใช่เผื่อหนาวพี่
โอ้โหขอบคุณนะช่วยได้เยอะเลย
ผมเก็บไว้เลยเนี่ยเก็บไว้ประมูล
มานั่งพักเฉยๆหรือว่าถ่ายอะไรอยู่เรา
เข้ามานั่งได้นะ ไม่ผมผมไลฟ์อุ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณครับผมถ่ายผมไลฟ์
ไม่ไม่ไม่
TikTok พี่ชายนั่งกินในนี้ได้เลยครับ
มองอะไร แกมองอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ก็ ก็มองของกินสวัสดีครับ
ไอ้อากินน้ำมะพร้าวโยเกิร์ตไป
อ่ะไม่ใช้เก็บนะ
อ่ะเอาเก็บ
ผมไปต่อแขนเสื้อ
กินมากเลย
ใช่ทุกคนคือ I I can sing every song but I I'm I'm have no voice today
เต๋อกินไหม
ชอบเพลงใหม่กันไหมครับ
ไม่ไม่เอาครับ
ดาวิกาเหรอ
เพลงเพลงใหม่ผมอะ
ไม่ใช่คนละใหม่
อ๋อ
ชอบเพลงใหม่ผมกันไหมครับ
กินข้าวยัง
นี่
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ปลาวาฬหนึ่งตัวกระโดดน้ำหนึ่งทีจ่องเคยเล่นปะ
เคยประวันสองตัวกระโดดน้ำสองทีจ่อง
จ่องจ่อง
จ๋อง
แล้วคนไม่เข้าใจหรอกอันนี้ ทำไมพี่อู๋หล่อจังคะเพราะว่าพี่อู๋อยู่ใกล้พี่เต๋อครับแล้วก็ซึมซับความหล่อมาเยอะ
มีใครอยากรู้จักพี่แซคไหม
เฮ้ยไม่จริงหรอกหล่อ
พี่จะไปไหนกัน
หล่อเกินกูไปเยอะ
พี่จะแอบไปไหนกัน
หิวจะไปหาอะไรกินนิดหน่อย
ข้างล่างไอ้ตรงโซนนั้นอะ
เอ้าพี่ไม่บอกว่า
นี่คือจะฝากซื้อหรืออะไร
เปล่าผมแนะนำ suggest
ไปไหมพี่เต๋อ
พี่ลงลิฟต์พี่ลงลิฟต์ไปแล้วพี่ลง
Which which zone
พี่ลงลิฟต์ไปชั้น G แล้วพี่ก็เดินข้ามไปเลยตรงลานเบียร์
What
yes
เฮ้ยแต่ร้าน
Please sing about เออฟิลิปปินส์ ทุกคน let ทุกคน
Mabuhay
Mabuhay
Mabuhay ฟิลิปปินส์
เอ้ยพี่พูดภาษาฟิลิปปินส์เป็นด้วยเหรอ
ได้ Mabuhay คำเดียว
เขาใหญ่สนุกมากจริงแล้วก็กำลังจะดูเขามีคนบอกกำลังจะดูสี่สี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย ดูเลย เร็ว ดูยัง
very very months นะ you know very month is very แบบว่า
Yes
watch แล้ว you cannot นั่งติดอะ
นี่
คือ you will sit not at trash อะ
ใช่
ใครสอนภาษาอังกฤษ
ครูสมศรี
พูดได้คำเดียวเลย ว่าถึงผมเด็กกว่าพี่แล้วมันยังไงครับ
เฮ้ยนี่ก็จะมาโปรโมทเพลงตัวเอง มาเอาช่องทางเขาโปรโมทเพลงตัวเองอย่างเดียวเลย
อาศัยหน่อยคนดูเยอะ
แค่เธอ แค่ทำไมเสียงแปลกๆวะเอาใหม่หนึ่งสองสามแค่
แล้วไปโปรโมท
อ๋อ
หนึ่งสองสามแค่เธอ เสียงต้องดูดน้ำทีหนึ่งเว้ย
แล้วไปโปรโมทพี่เจฟทำไมคนใกล้ๆไม่โปรโมทให้ <laughs> เพลงเขาดังอยู่นะ
เขาบอกให้ร้องขอร้องขอร้องเดี๋ยวจะร้องท่อนหนึ่งร้องแบบจริงๆไม่เคยร้องเพลงนี้จริงจังเลย
เหรอ
แต่เพลงนี้เพราะมากผมชอบ
ลองดิ
แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะ ก้าวผ่านเออเพลงมันร้องยากจริงว่ะ
งั้นเธออืม
กินน้ำกันดีกว่า ฉันในค่ำคืนนี้ รีวิวน้องเจมีไนน์หน่อย ยากรีวิวยากคนนี้น่ารัก
เธอทำให้ฉันจะไม่นาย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 
ไม่ใช่
จะไม่นาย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 
โทษครับผม
เออ
ติดต่อเลย ครับ
Thank you so much. Yeah 一定会说吧ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผมมี ตังทานข้าวแล้วครับ
น้ำยากะทินะ
เต้นกับน้องเก่งมากโอเค
แต่ออกมา
ซอมบี้มีซอมบี้เหรอ
ออกหวานเลยนะ
In your head zombie zombie เอ
เขาติดหวานนะ
เอ โอ โอ โอ้ยปีใหม่ cover เป็นต้าอู่ด้วยเหรอเวอร์ชันไหนอะอันไหนอะ พี่อู๋ where is upload upload ไปไหน So uh there are four thousand people here. I want to say that you keep asking this question. It's about how to say that privacy thing, you know it's a privacy style. I'm live here and you ask for upload going where, where's upload? I think that if if upload wanna say or if you wanna figure it out, you just check in in upload account, you know, because sometimes that you ask that the other person is him, sometimes he's now in privacy time. I'm not going to say that where is him, okay? I'm here. By the way, I'm here, you know. I I have no clue to say that where's upload, and I know where's him. And this question will not allow because you will never know where's upload, you know. <laughs> Where where is a where where you know this is just only question that you can that you that you only ask นะ where where is a where where
มันก็กลับมาแล้วนะ
ask จริงเหรอ
ไม่นี่
เอา
พูดเลยกันพูดกันชีมู
เขาบอกให้ร้องเพลงมือปืน
ฝากตัว
ฝากตัวรับใช้นาย
ปิดประตูผมไม่กล้าร้องเขินเขาได้ยินกันทั้งออฟฟิศเลย
ไม่ถูหน้าห้องกูได้ยิน
หนึ่งสองสามฝากตัวรับใช้นายเป่าหูผู้ขวางทางด้านใน ส่งไปสู่ความ ความตายชื่อเสียงของ ฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป
ถ้ากูจะไปกูจะเปิดประตูกูเปิดได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้ ศพสอง ศพสามค่อยๆผ่านไป
มึงไปศพสี่เลยได้ไหม กูจะได้ออกไปสักที
ทุกสิ่ง
หลงผิดหลงผิดคิดภาพตกใจ
อ๋อ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เราจะทำการ touch up โชว์นะคะ
ล้อเล่นนะทุกคน He E E E Ooh, I really love White Flower but I see her
เอ็นดูอ่ะ
in the back of my คือเออลิตรงนี้เลย All the time ขอบคุณนะครับ เต้นละลายไม่ยากเลย
อุ้ยอร่อยไหม
เธอ
หวานหน่อย
ไม่ไม่รู้อร่อยไหมแต่อีมันตัดขึ้นมาแล้ว
เตะ เตะ วาง
ปลา
ร้อนร้อนร้อนลงข้างในหัวใจ
เยอะมากแบบ
ปัดเล้าเล้ามันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ปัดเล้าเล้าเล่นให้ใจละลาย
ไปดูน้องชาดำเต้นเต้นได้เลย ชาดำเต้นท่าเป๊ะมาก
ละ
ท่าฉับ
เก้าละลาละลาลาลายหันเธอ ทำฉันร้อนร้อนร้อนเกินจุดเดือดหัวใจ ดีดลงขึ้นทำให้ลุกเป็นไฟ เย่ละลาละลา
ใครทำไม่ได้
ลาย มันยากตรงดีดลงขึ้นนี่แหละ
ใครทำไม่ได้สักที
ๆโดดไม่ถูกสักที
Good morning
เป็นอะไรสุดละ
Good morning teacher ท่อนสับขา อ๋อ อ่า ก็เป็น ขวา ขวาซ้ายบิด อะไรวะ ลาลาเออ อ๋อ เป็น เป็น เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ อันนี้เท้าใช่ไหมครับ เป็นปึ๊บปึ๊บ เป็น เป็นปึ๊บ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  อะอะ in out in out เตะวางสะบัด ขวาซ้ายขวาเตะ แล้วก็ตืดตืดตืดเนี่ยไม่เห็นยากเห็นไหมล่ะ
ดูน้องชาดำเต้นได้เลย
ร้องสดสักท่อนหน่อย หูร้องไปหลายท่อนแล้วนะ ร้องสดตลอดนะครับ อยู่บนเวที เวทีผมร้องสดตลอด อันนี้ Hey รู้ว่าโลกเรา มันยังคงร้อนไม่พอให้เธอพอใจ Hey ก็ที่เธอทำสองร้องเสียงสูงครับ คือเสียงสูงร้องไม่ยาก
วันนี้ขออนุญาต
ฮู้นี่สูงใช่ไหมถ้าร้องสูงก็ฮู้ก็คือหัว
ง่วงมาก
สูงก็หัวก็เป็นผม ผมก็จะสูงขึ้นไปอีก ผม ถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นยอดผมยอดผมนี่จะสูงที่สุดละ
ไปหก
เต้นได้ทั้งเพลงละรอชมโอเคเก่งมากผมเห็นแล้วแอบไปเต้นอยู่ตรงนู้นตรงนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ได้ไม่เป็นไรครับพี่เอสไว้มาเจอกันใหม่นะ
อีวันหนึ่งอ่ะเป็น
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มีแล้วรัฐธรรมนูญ
ช่วง stream เกมมากเลยทุกคน <laughs> คือผมตอนนี้ทำอะไรคือผมอะอยากเล่นเกมนะผมว่ามันเป็น relax time วิกล้ามกระตุกแต่ว่าตอน relax time ของผมอะผมไม่มี I don't have even like exercise time อะ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มซื้อเอฟเฟกต์แล้วก็เขียนเพลงทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปหมดแล้วผมรู้สึกว่า ก็อยากนะอยากอยาก ผมเขียนเพลงแล้วอะทุกคน ผมเขียนไปสามเพลงแล้ว อืม ชัวจงเหมือน ยายหนูโดนพี่ตกยายหนูเป็นปลาเหรอลูก <laughs> ยายหนูเป็นปลาหรือเปล่า ล้อเล่นล้อเล่นพี่แซวเล่นนะพี่รัก เพลงต่อไปแนวอะไรครับยังคงคิดว่ายังคงลงเป็นแนวนอนถ้าไฮไลท์จะตัดเป็นแนวตั้ง <coughs> อยากร้องเพลงที่มันแบบฟังง่ายๆบ้างอะ With your intentions, baby, do I drive you crazy? Have you been honest lately? Do you mind me? Oh, Nigeria, okay. Skyline Skyline คือกีดกันปะ กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยังยังได้ฝ่าไป เราเราจะกลับหรือยังอะพี่
เราจะเข้าลงบ่ายสอง
เออบ่ายสองเลยอะ
สองทุ่ม
You know?
เดี๋ยวพาพี่เต๋อไปอีทสเวนเซ่นกัน
โอ้โหเมื่อกี้ก็จะกินชาบู
โอ้ดีใจอ่ะทุกคนได้ไป eat eat Swensen's ด้วยอ่ะไม่ผมไปผมก็หิวผมก็นั่งเฉยๆด้วย twenty-four seven ใช่ผมชอบมาก Tell me where you are, don't stay too far.
ลงไปกินไอติมนะไปไหม
No
อุ้ยพี่ไปด้วยเหรอ
ผมกินไม่ไหวอ่ะพี่เต๋อ
กินไอติม
ผม ลดน้ำหนัก
โหไม่ต้องลดหุ่นดีแล้ว
ไปนั่งเล่นก็ได้ปะ
แล้วลายดึงขึ้นมาโอ้โหสูงไปถึงดอยอินทนนท์
เมื่อวานผมกินหมูกรอบ
หึ
เมื่อวานผมกินหมูกรอบ
เกาะแล้วกรอบไหม
นิ่มเลยเหนียวด้วย
อะ อะไรมันทิ้งไว้นาน
โอ้โหมันทิ้งไว้นานเกิน
อะไรที่มันทิ้งไว้นานอ่ะ
เฮ้ย
วาตาชิวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วมากินขนมจีนอะไรในออฟฟิศเพเจอร์ศิลปิน
วาตาชิ อุ้ย ทุกคนไปเจอใน ไอ จี ผมอยากไลฟ์ ไอ จี บ้างผมไม่ได้ไลฟ์ ไอ จี นานละผมรู้สึกว่าผมก็คิดถึง ไอ จี อะ ฝากภาพยนตร์สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์นั้น
สุขีนิรันดร์ลัน
อ๋อโอเค
สนุกมากหลายๆคนว่า หมายถึงว่าสนุกไม่ใช่ว่าอย่างอื่นว่าสนุก
มึงถ้ามึงไม่พูดอะไรออกมาก็ดีอยู่แล้วเนี่ย
ก็ไม่มีใครว่าอะไรเออ เออ
ชุดหน่อย ไปแล้วครับ
กินไอติมระวังละลายนะพี่
ไปแล้วนะครับ
เออ ละลายละลายละลาย
ไม่ใช่
ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ไปแล้วนะ ไปเจอใน ไอ จี ดีกว่า ไปเร็ว
ลงไปดูของเล่นปะ
อุ๊ย โทษนะ เอฟเฟกต์แย่มาก ดูดิหน้าขยับ ดึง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  แล้ว ทำไมเราถึงหน้าขยับ เราปรับหน้าด้วยเหรอ เอาใหม่ ไม่ขยับแล้ว ไม่ขยับแล้ว ไปแล้ว <laughs> เจอกันนะครับแช่ฟูหาวช่วย谢谢真的吗？บ๊ายบาย。